ราคายางวันนี้ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ราคาปรับขึ้นจากเมื่อวาน จะปรับขึ้นกี่บาทก็จะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ไปรับชมรับฟังกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ราคากิโลกรัมละ 43 บาท 80 สตางค์ค่ะ ปรับตัวขึ้นจากเมื่อวาน 20 สตางค์นะคะ เมื่อวานอยู่ที่ 43 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถัดมาเรามาดูราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% อยู่ที่ 46 บาท 13 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนอยู่ที่ 47 บาท 22 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% อยู่ที่ 39 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย